ทางกลุ่มนะครับไว้ใช้เพื่อเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านเกรียงศักดิ์
นะครับทางบริษัทเองก็มีการเรื่องการเตรียมความพร้อมในการเรื่องให้บริการหลังการของการอบรมการใช้รถนะครับแล้วก็เรื่องการใช้บริการนะครับหลังการสมาชิกท่านใดต้องการเพิ่มความช่วยเหลือหรือการให้บริการผู้เกียรติทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับเกษตรกรนะครับ
1 2 3 4 5 4 ปีนะครับ4 ปีเราได้เกียรติบัตร
หันมองกล้อง
37
หันมองนี่
นะครับ37 คนขึ้นไปนะครับเราถึงจะตั้งกลุ่ม
ครับลำดับต่อไปขอเชิญคุณเกียงศักดิ์สม
การพระคุณเจ้านะครับ เรียนท่านเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้แทนส่วนราชการต่างๆนะครับพี่น้อง
นี่เลยเข้า
เอาที่กิโล18 บาท
ข้าวครับ
มีไหม
นี่น้ำยามาให้เรา
จะเป็นแบบนี้
คลุกสีคลุกสี
เป็นกระสอบอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้ครับ
เราก็ต้องต่อกำไร
พันเดียว
อยู่บุรีรัมย์มาก็หลายอำเภอหลายพื้นที่นะครับเห็นความเข้มแข็งของ
วิสาหกิจชุมชนแล้วต้องต่อปีทุกปีอันนี้เริ่มมา
เป็นไงพี่สาย
เดี๋ยวตัวทำไป
ส่งเขา
ร้านนี้ของเขมร
ทำงี้จับให้ ยังไม่ได้เยอะ
อันนี้ยังไม่ได้ปุ๊บไม่ได้ผสมยาศูนย์ ข้าว
1 2 3นี่รับประทานอาหารได้ครับผม
เชิญนักข่าวกินข้าวด้วย
โอเคขอบคุณครับ
เยี่ยม มายืนลงนี่มายืนตรงข้าวสวยนี่
สวย
เขาเข้ามาถ่ายรูปเห็นกัน เข้านี่ไหมครับท่าน เดินมาทิพย์เดินมาตรงนี้ออกกำลังกายจุด เดี๋ยวเอาเรื่องมาดาบุญไปดาบันเอาเลย นี่เป็นแถวนี่ซ้ายขวาซ้ายเป็นทหาร กล้องเขาจะ
ตาอุ้ยนะตาอุ้ย
เขาเลย
ตาอุ้ย
ผมกลัวรุ่นแรกดีที่สุด เพราะว่านายโยมันจะทำความสะอาด
พืชก็ง่าย
ก็ง่ายทำอะไร
จัดวัชพืชก็ง่าย
เดินดูแลง่าย เป็นแถวเป็นแถว ให้ดูนะแต่ถ้าหวานหนาปุ๊บมันเป็นโรคเน่า บอกมันก็ปุ๋ยได้เป็นไรกระสอบอยู่
คือการดำเนินการของวิสาหกิจเรามาเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปี 59 จนถึงปัจจุบัน แต่การดำเนินการหรือกิจกรรมต่างๆเราไม่ยึดติดว่าเราจะขายแต่ข้าวสาร เพราะถ้าข้าวสาร ถูกเราก็ไม่ขายเราก็ไปขายข้าวเปลือก พอข้าวเปลือกแพงเราก็ให้สมาชิกไปขายที่ตามลานตามโรงสี แต่พอเมล็ดพันธุ์ทางศูนย์เขารับซื้อเราเลยกิโลละ 18 บาท นะครับ เราก็ถือว่ามันเหมือนว่าเราตรงเป้าที่เกษตรกรเราขายทำนาแล้วต้องขายข้าวเปลือก ดีกว่าเราที่เราไปขายตามโรงสีราคาก็ถ้าเป็นพันธุ์ปนมันก็แค่ 10 บาท 11 บาท แต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว เราขายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์เราได้กิโลกรัมละ 18 ถึง 19 บาท นะครับต่อกิโลกรัมฉะนั้นเหมือนว่าเรามันตรงเป้าหมายตรงจุดเราที่เราดำเนินการมาเพราะวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวบ้านถาวรเราส่วนมากเรา ทำนากันครับถ้าเราขายข้าวสารแต่ก่อน4โลร้อย4โลร้อยแต่ก่อนข้าวเปลือกกิโลกรัมละ8บาท9บาท8บาท9บาทนี่เราขายข้าวเปลือกให้โรงสีหรือท้องตลาดเนี่ย มันได้น้อยมากก็เลยเราก็เปลี่ยน
เฉลี่ยต่อปี
เราเลยเปลี่ยนว่าเอาข้าวเปลือกเราเนี่ยเป็นสีเป็นข้าวสารแล้วขายข้าวสารกิโลกรัมละ20 25 บาท4โลร้อยเราก็เกษตรกรเราก็พออยู่ได้พอเราทำได้3ปี เราก็เปลี่ยนจากว่าราคาข้าวเปลือกเนี่ยมันเริ่มเตื้องขึ้น นะครับปัจจัยหลายๆอย่างที่ว่าข้าวเปลือกเราราคาเริ่ม11 บาท 12 บาทก็เลยให้วิสาหกิจชุมชนหรือสมาชิกในวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ย ไปขายตามลานตามโรงสีต่างๆครับพอดีเรามีเมล็ดพันธุ์ออกมามีศูนย์แต่ก่อนนะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์เราไม่มีเพิ่งมีมา5 ปีนี้ เราก็ สมัครเป็นสมาชิกของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์เขาก็สนับสนุน support เรามาตลอดว่า ส่งเขาอย่างเดียวเราไม่ต้องหาตลาดดีคือเราไม่ต้องไปหาตลาดส่งอย่างน้อยๆอ่ะเขามีโควต้าให้เราเท่าไหร่เนี่ยเขารับซื้อหมดเลย
อ่า มี เรามีตลาดชัดเจน
มีตลาดที่ชัดเจน
รายได้ต่อปีที่ขายข้าวเปลือกข้าวสารประมาณเท่าไหร่ถ้าเทียบกับไอ้ขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ขายข้าวเปลือกตอนนั้นเรา
ประมาณ
ก็
ต่อปีอ่ะ
ต่อปีเราก็ประมาณสัก500,000 กว่าบาทแต่สมาชิก ที่ร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนบางคนเขาทำนาเยอะมีพื้นที่การเพาะปลูกเยอะส่วนนั้นเขาก็จะได้ขายเยอะ คือขายเป็นส่วนตัวเข้าไม่ได้เข้าเป็นกองทุน ครับแต่ถ้าเข้าข้าวเปลือกขาย
พอมาเป็นขาย
ถ้าเราเมล็ดพันธุ์ขายปีนี้ก็น่าจะตก ได้หลายล้าน
แล้วปีก่อนนะ
เขาให้กิโลละ
ปีก่อนนะที่เราขายมาแล้ว4 ปีเนี่ยได้เท่าไหร่ ไอ้
ปี
พันธุ์ข้าวอ่ะ
พันเมล็ดพันธุ์ข้าวเราน่าจะ2 ล้านฝ่า2 ล้าน 3 2 ล้าน 3
จาก500,000มาเป็นล้าน
ใช่ครับมันอยู่ที่ว่า
ก็ถือว่าดีขึ้นเลย
เพราะว่า
เรา
จากกิโลละ14 บาทเรามาขายกิโลละ18
8 บาท
8-9 บาท
18 19 บาท ครับ
แล้วก็ตลาดเราก็มี
ถือว่าดีขึ้น
ตลาดเราที่แน่นอนตลาดเราไม่แน่นอน
14 บาทเนี้ย เรามาขายส่งอันนี้
อืม
18 บาท
ครับมันเป็นตลาดที่แน่นอนคือเราไม่ต้องไปขาย
เริ่มแน่นอนด้วย
ไปขายให้ใครคือยังไงนะครับรับซื้ออยู่แล้ว เขามีโควต้าให้เราว่าคุณอ่ะวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวบ้านถาวรเอา 20 ตัน
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็จะแบ่งว่ามันจะตกไร่ละเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็คำนวณให้พวกเราเลยว่า คุณเอา350 ไร่ต่อ350 กิโลกรัมต่อไร่
10กิโลต่อไร่
เราก็ส่งตัวนั้นเต็มโควต้าเขา
อืม
ส่วนที่เหลือเราก็ขายให้เกษตรกรในชุมชนของเรา
ขอให้เรามีกำลังผลิตให้ทันให้ได้
ในตำบล ใช่
เออ
การที่ว่ามีข้าวปนไม่มีข้าวปนเพราะเราเกี่ยวเมล็ดพันธุ์บ้าง เกี่ยวกับ พื้นที่แบบนาหวานบ้าง ส่วนที่เราทำเป็นนาหยอดนาหยอดเป็นนาที่เราทำเมล็ดพันธุ์
อ๋อ
นาหวานเป็นข้าวที่เราทำทั่วไป หวานต้นทั่วๆไป
หวาน
ครับ
แล้วก็ทิ้งเลยโรเกียวอย่างเดียว
อืมอ๋ออันนี้เราทำนาหยอด
คือเรา
ครับทุกวันนี้ทำนายอดแล้วก็ต้องคัดเมล็ด
ครับทำนาหยอด ทำนาหยอด
กี่ไร่พี่
พันธุ์
ที่ทำนาหยอดเนี่ยของกลุ่ม
661 ไร่
661 ไร่
ที่มีสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวครับผม